หน่อยนะคะที่เปิดโอกาสให้น้องก้อยได้มายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุน สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ จักสิว่าจังใดหนูตื่นเต้น ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะคะ
ดีใจป่ะพี่น้องดีใจป่ะครับ โอ้ยังหลายเลยนะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกๆเจ้าภาพ100 กว่าคิวงานนะครับมื้อนี้พี่น้องได้เห็นนะครับเวทีอีกเวทีหนึ่งภายใต้แบล็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ดีใจหลายแล้วก็พิเศษสุดเลยน้องว่ามามื้อนี้เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ผมดีใจและภูมิใจตื่นเต้นสุดๆในวันนี้ครับ บอกอย่างไรครับน้องก้อยมีงานต่อครับมื้อนี้เป็นมือเปิดตัวแล้วก็เปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่31 สิงหาคมน้องก้อยจะเต็มที่บนเวทีนั้นกับผลงานเพลงนี้ที่น้องโจสร้างให้ครับ20 กว่าล้านวิวผัวนอกสมรสครับ
เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ใน วันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้เมื่อเมียอยู่ นอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด
ศิลปินตัวจริงเสียงจริงครับ ก้อยชลินีเพชรบ้านแพง
เมียนอกสมรสลองใดลองซอยกันเด้อ ยังทำใจบ่ได้ดอกสิให้น้องถอย ออกมา ตลอดเวลาที่หักกันก็มีแต่อายผู้เดียวอย่าเอิ้นน้องว่าชู้ ก็ย้อนบ่ฮู้เลยมาคง เกี่ยวซื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยวหลุดโค้งหัวใจ บ่ได้ อีหลี น้องทำหน้าที่สีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่างที่ตาว่าน้องมาลังคนในทะเบียนสม รถ อายตัวว่าโสดเจ้าทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจจนให้บ้านเมืองอีสาน เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้ผู้เมียอยู่ว่า นอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด ดีใจหลายค่ะเว้าบ่ออกตื่นเต้น ทำหน้าที่ศรีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่างที่ตาว่าน้องมาลัง คนในทะเบียนสมรส อายตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจจนไทบ้านเมืองอีสานสัว เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้ผู้เมียอยู่ว่า นอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้ผู้เมียอยู่ว่า นอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด
ผมมือรับขวัญให้น้องก้อยชลินีนะครับพี่น้องครับ
สวัสดี งานแม่แม่บ้านฮักไอวาศิวดลเด้อ
พี่น้องขนลุกคือข่อยวะครับ แต่ผมอยู่เรื่องหันผมยังขนลุกเลย คิดฮอดพยาการเด้น้องอีพอข่อยวะ อ่ะนะครับ อันนี้นะครับจากผู้ใจดีนะฮะเสื้อยีลานะครับนี่อันนี้แจกฟรีนะครับนี่เป็นของขวัญนะครับ น่ารักมากเลย วันนี้ก้อยชลินีมีงานต่อเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าภาพเป็นตาจ้างวะครับเป็นตาจ้างวะ นางเอกเอาได้นี่สาวหน่อยลำเพิ่นโชว์ได้บ่นี่ ทั้งสาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสองมากองอยู่ อิจฉาผู้ซื้อบัตรอิจฉาผู้เขามาในกลุ่มอิจฉาผู้มานั่งเบิ่งอยู่ในงาน มาก่อนมวนก่อนก่อนพี่น้องก่อน
อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนละอ่อนละเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาใจจะแฟนผู้ใดก็เสียส่งตามลม อยากแน่ละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นหุ่นปากลมแววแต่เสียงไอซีซอปากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนก้อยท่าบ่ลงคนเดียวพี่คนก้อยท่าบ่ลงคนเดียวพี่เหมือนไงบ่ดีค่ะซอไอสมมาเหมือนกับว่าเดินน้ำจังนั่งแต่ว่าเป็นคือลมห่วงนำแต่เจ้าเศร้าไรบ้างก็ถือกันนอพี่เศร้าไรบ้างก็ถือกันนอพี่ต้องบุญต้องปีกะซอไอบ่ดังเรือหางดังใจเจือนหันหันญาติบ่เป็นอันกินห่วงนำซอ ว่าใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่เฮาแท้พี่ สับสายไล่เฮาแท้พี่จากแม่นอายสีหวานนี่แท้ ซอเอ้ยน้องลองฟังละเสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละเนาะเอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ มาไว้อ่อนๆแล้วสีซอ นอนเสียงโซอ่อนยำนอนยำนางเสียงโซอ่อนยำนอนยำนางก็เป็นคำคำว่ายามไอบ่สีจอแม่พี่สีทรงตามลงจอแม่พี่สีทรงตามลงหัวใจคนรอเสียงซอเสียง สองสองน่าเสียงซึ้ง ชีวิตเมียเช่าจ้า อยากเอิ้นอายว่าหลายใจค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ยังว่าไปเห็นเลย ขอบคุณค่ะ หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำว่าอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานว่าใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลง สาวไทยบ้านนานนา ยานว่าสิข้างหลังลง อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือมายอกใจ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อดอกอาย และยานมาตัวหัวใจให้ลงขึ้นหน้า ตัวน้องให้ลงคำหวานเด้ยานไปตามตัวน้องให้ลงคำหวานเด้ยานไปตามคือหาทางเสียนมัดแขนให้หลงหลอกลวงใจคือจังอายเว้าง่ายเอาเหลือหาทางเพื่อหามาไก่โจโจอย่าสนใจเด้อพี่โจโจอย่าสนใจเด้อพี่อาการแบบนี้ละจักสิเอิ้นว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจ ได้บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ กับสาวหลายคนแจกลายหล่นละสะใสอายแม่ ถึงแต่สอนอ่อนแอ กันแน่เมื่อยามน้ำตา เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็มาตา เคยได้ยินจังจังอยู่หลายครั้งแต่หากกล้า ว่า แอบไว้ใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวานประหารใจ แบบใดน้อใจของอายแบบใดน้อใจของอายคือนักฮักเกี่ยวฮักแม่ฮักตัวหรือว่าฮักแท้ได้แน่จังแม่นจริงเดี๋ยวน้องส่วนจริงถ้าใจไม่มันเดี๋ยวตัวใจกล้าถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ เด้ อายเออ สวัสดีทีมงานออนซอนอีสานด้วยนะคะ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์ก็เลยหูเมียก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายดวงใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามาฝากความรักน้องพร้อมกับเงินตราแต่ก็จากวันลาก็บ่ได้ การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากคือลำบากไม่มาไม่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่เมืองอุดร เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาผัวทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขาดีมีสตางค์เขาก็หูยังกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้ามามันแพงไว้ที่ให้เฮ็ดจังไดขอให้เพิ่นนั้นน่าอยู่ เมียเช่าอยู่ไหนขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เสียงคนเลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าผัวทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาก็หูเอียงกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้ามามันแพงไว้สิให้เฮ็ดจังใดขอให้เพิ่นน่าอยู่ เสียงคนเลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าผัวทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาก็หูอีหยังกับพากันเว้าไป